สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูเกดจะมาสอนวิธีการทำหนังสือมะเฟืองนะคะ อันนี้คือปกด้านนอกนะคะ เมื่อกางออกจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ตัวนี้มีทั้งหมดสิบหน้านะคะ ทำจากกระดาษปกขนาด เอ สี่ นะคะ เวลาใช้งานจะเปิดกางออกแบบนี้นะคะ เราจะติดเนื้อหาลงไปที่จุดนี้กับจุดนี้นะคะ ของแต่ละหน้าของ หนังสือ ชุดนี้นะคะ แบบนี้นะคะ นี่คือปกด้านหน้า ส่วนนี่คือปกด้านหลังนะคะ อุปกรณ์ ที่ใช้ทำไม่ยุ่งยากเลยนะคะ กระดาษปกสีนะคะ ขนาด เอ สี่ เป็นสีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้จะสังเกตเห็นว่าแอบมีรอยพับแล้วเล็กน้อยนะคะครูเกดพับไปก่อนแล้วนะคะ ขั้นตอนแรก ให้ พับครึ่งกระดาษทางยาวแบบนี้นะคะ จากนั้น ให้พับมุม เข้ามาเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านเลย แบบนี้ เสร็จแล้วให้กลับด้านมาพับด้านนี้นะคะ รีดให้เรียบ จะได้แบบนี้นะคะ อยู่คนละด้านนะคะ จากนั้นให้พับมุมเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะ พับมุมให้มาชนกับ รอยที่เราพับไว้ก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ ลักษณะจะเป็นแบบนี้ กลับด้านมาทำอีกด้านหนึ่งนะคะ เหมือนกัน ทั้งสองด้านแบบนี้นะคะ จะเหมือนกันทั้งสองด้าน จากนั้นกางออกนะคะ กางออกเพื่อเราจะดันส่วนที่เราพับไว้นะคะ ให้เข้าไปด้านใน ทั้งสองด้านเลย เอาตัวใหญ่เข้าไปก่อนนะคะ แบบนี้นะคะ จากนั้นดัน รอยพับเข้าไปด้านในนะคะ ทั้งสองด้าน ตัวนี้ไม่ยากนะคะ ทำค่อนข้างง่ายนะคะ แต่ว่าจะใช้เวลานิดนึงนะคะ ก็จะได้แล้ว ด้านในก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ละหน้าก็คือจะเป็นแบบนี้ แล้วเราจะใช้กาวสองหน้าบางนะคะ ติดด้านนี้หนึ่งเส้น แล้วก็ด้านนี้หนึ่งเส้นนะคะ เพื่อใช้ เอ่อ ประกอบงานเข้าด้วยกันนะคะ กาวสองหน้าบางให้ติดแค่ด้านเดียวนะคะ อีกด้านหนึ่งไม่ต้องติดนะคะ เพราะเราจะติด สองจุดแบบนี้ทุกหน้า ก็จะได้ แบบนี้นะคะ จนครบสิบหน้า สมมติว่าครบแล้วนะคะ ให้นำ มาประกบกันทีละแผ่นนะคะ วางให้เท่ากัน ทุกด้านนะคะ ให้ด้านที่ มีกาวสองหน้านะคะ ขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ แล้ววางซ้อนกันไว้แบบนี้ ดูมุมให้ ตรงกันนะคะ ดูมุมด้วยให้ตรงกัน จากนั้นเราก็ลอกกาวด้าน ล่างออกนะคะ แบบนี้นะคะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะคะ ด้านด้านยาวด้านหน้าเราก็มาลอกออกเหมือนกัน ทำไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้งสิบแผ่นนะคะ จนครบทั้งสิบแผ่นแล้วเราก็ ตกแต่งโดยการใส่ปกที่เป็นกระดาษแข็งนะคะ แบบนี้นะคะ ก็จะได้งาน หนังสือมะเฟือง สำหรับใช้ทำสื่อการสอนให้เด็กๆในชั้นเรียนของเรานะคะ ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตาม สวัสดีค่ะ